สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ ที่สวนนกชัยนาทนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ยังเป็นที่ที่อนุรักษ์พันธุ์นก ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วนะคะ จะว่าไปเนี่ยนับไปนับมาก็เกือบ สามสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ ที่สวนนกแห่งนี้เปิดให้บริการนักท่องเที่ยว ได้เข้ามาชื่นชมกับนกนานาพันธุ์รวมถึงธรรมชาติที่สวยงามค่ะ อะไรที่ทำให้สวนนกแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดชัยนาทไปชมกันค่ะ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน สวนนกชัยนาทแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะมาพักผ่อนกันอย่างเนืองแน่นค่ะ เพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้กรุงเทพ แถมยังมีนกพันธุ์ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศให้ได้ชมกัน แต่การท่องเที่ยวของที่นี่ได้หยุดชะงักไปช่วงหนึ่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาจากมหาอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ก็ทำให้การท่องเที่ยวสวนนกชัยนาทต้องหยุดพักไปหลายเดือนถึงแม้ว่าบริเวณที่ตั้งสวนนกนี้จะไม่ถูกน้ำท่วม เพราะอยู่ในพื้นที่สูงใกล้ภูเขา แต่เนื่องจากว่าการสัญจรไปมานั้นไม่สะดวกค่ะ ก็เลยทำให้สถานที่แห่งนี้ได้รับผลกระทบไปด้วย จากวิกฤตตรงนั้นเองนะคะ ทางสวนนกก็เลยได้มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานที่ค่ะ อย่างศูนย์รวมนกนานาชนิดที่เพิ่งเปิดได้เมื่อต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ เมื่อเข้ามาในนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นนกหลากหลายชนิดเลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจไปกับนกอีโกง นกยูง นกกุลาขาว ส่วนตัวนี้เจ้านกปากขอค่ะ มาแล้วนกตะกุม ตามมาด้วยนกกระเรียนมงกุฎ ส่วนนกที่ดุที่สุดในโลกต้องยกให้ตัวนี้เลยนะคะ นกคาสโซวารี ลักษณะของมันเนี่ยจะคล้ายนกอีมูค่ะ แต่ว่าลำคอของมันจะเป็นสีน้ำเงิน
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าศูนย์รวมนกนานาชาตินะคะ ซึ่งภายในนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมนกที่เราจะรวมนกทุกชนิดมาไว้ที่นี่ ซึ่งก็จะมีทั้งนกไทยแล้วก็นกต่างประเทศนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมีนกประเภทสวยงาม แล้วก็นกที่หายาก เช่น นกยูงเผือก คือตั้งแต่เราเปิดศูนย์รวมนกนานาชาติมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ ก็จะพบว่า จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาก โดยเฉพาะกลุ่มเด็กนักเรียนนะคะ ซึ่งเด็กนักเรียนนี่จะวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหก โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนหนึ่งก็ประมาณ สามร้อย คน ซึ่งเด็กทุกคนจะมีสมุดมาจดนะคะ แล้วก็คุณครูจะให้ทำรายงานทำประวัตินกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็จะตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็เพราะว่ามันจะมีนกหลากหลายให้เขาดูเยอะมากค่ะ ประมาณพันๆกว่าตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในแต่ละกรงก็จะมีชื่อมีประวัติให้เขาได้ศึกษา ซึ่งบางคนเขาก็จะไม่เคยเห็นเลย แต่พอมาเจอของจริงก็จะรู้สึกตื่นเต้นค่ะ
นอกจากศูนย์รวมนกนานาชาติที่นี่ก็ยังก่อสร้างสวนน้ำอวกาศที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลางอีกด้วย ตรงนี้ก็เพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยว และคาดว่าจะเปิดให้ใช้บริการอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ
จุดตรงที่เรายืนอยู่นะคะ เราเรียกว่าสวนน้ำอวกาศนะคะ ซึ่งสวนน้ำอวกาศแห่งนี้ กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างนะคะ ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จก็คือคาดว่าอีกสักประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ สามารถเปิดให้บริการได้นะคะ ไฮไลท์ของสวนน้ำอวกาศแห่งนี้ก็คือตัวหุ่นยนต์นะคะ ซึ่งหุ่นยนต์นี้ก็จะมีความสูงเท่ากับตึกสี่ชั้นค่ะ ซึ่งก็จะมีเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีสไลเดอร์ลงมาสองข้างนะคะ ตามแขนนะคะ
มาสวนนกชัยนาทแล้ว อย่าลืมนะคะที่จะแวะไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ นั่นก็คือกรงนกขนาดยักษ์ ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ ต้องบอกว่ามันยังได้รับการดูแลและปรับปรุงอยู่เสมอๆนะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเดินเล่นท่ามกลางฝูงนกมากมายแบบนี้ เรียกว่าได้บรรยากาศไปอีกแบบค่ะนกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นนกยูง นกอีมู นกน้ำ นกกาบบัว มีเป็ด มีหงส์ และก็มีนกกระเรียนมงกุฎ นอกจากจะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับนกแบบใกล้ชิดแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมจะสนุกสนานแน่นอนเลยค่ะ กับกิจกรรมการตกปลาช่อนยักษ์อเมซอนค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความสนุกสนานและความเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยว ที่นี่เขาก็เลยมีกิจกรรมแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วย สถานที่ท่องเที่ยวภายในสวนนกยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะว่าภายในนี้ก็ยังมีอาคารแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดในลุ่มน้ำเจ้าพระยา วิหารจำลองหลวงปู่สุข รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมอันศักดิ์สิทธิ์ และเอกเวอร์ ศูนย์เพาะพันธุ์นกอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะสวนนกชัยนาทได้มีการพัฒนาปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยว จนถึงขณะนี้มีพื้นที่ถึง สองร้อยสี่สิบแปด ไร่เศษแล้วค่ะ และก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถสร้างรายได้และชื่อเสียงให้แก่จังหวัดชัยนาทเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับเลยนะคะว่าสวนนกชัยนาทนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ใจคนจังหวัดชัยนาทและก็พื้นที่อื่นๆเป็นจำนวนมากค่ะจนได้รับการยกย่องให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดชัยนาทเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถแวะเวียนไปกันได้ตลอดเวลาค่ะอีกประมาณสองเดือนแว่วมาว่าคุณผู้ชมก็จะได้มีโอกาสได้สัมผัสกับสวนน้ำอวกาศแล้วด้วยนะคะและทั้งหมดนี้คือเจาะทั่วไทยประจำวันนี้ค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ